สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วกับ Gizmo Gadget วันนี้เรามีกล้องติดรถยนต์ตัวใหม่ล่าสุดจากทาง Gizmo มานำเสนอนะครับ มีมาให้เลือกถึง สาม ตัวเลยทีเดียว ทั้ง สาม ตัวนี้มาพร้อมกับฟังก์ชันการใช้งานสุดล้ำ แถมยังรองรับทั้งเมนูภาษาไทยและก็ภาษาอังกฤษที่สำคัญ เขายังรองรับความคมชัดระดับ Full HD หนึ่งพันแปดสิบ เลยทีเดียว มาเริ่มกันที่เจ้าตัวแรกกันเลยนะครับผม จี ซี ศูนย์ศูนย์ห้า ตัวนี้เนี่ยจะเป็นน้องเล็กสุดในผองเพื่อนเลยนะครับ เพราะว่ามีหน้าจอการแสดงผลอยู่ที่ สอง นิ้ว ตัวกล้องเนี่ยจะมีความละเอียด ห้า ล้านพิกเซลนะครับ มาพร้อมกับเลนส์วายกว้าง หนึ่งร้อยยี่สิบ องศา ที่สำคัญเนี่ยเขามีแบตในตัวมาให้ถึง สองร้อย มิลลิแอมป์เลยนะครับ รองรับ เอส ดี card สูงสุดที่ สามสิบสอง กิกะไบต์ มาถึงพี่คนกลางกันบ้างนะครับผม จี ซี ศูนย์ศูนย์หก ตัวนี้เนี่ยจะมีขนาดหน้าจอที่ใหญ่กว่าตัวที่แล้วเนี่ยขึ้นมานิดนึง ขนาดหน้าจอแสดงผล สองจุดห้า นิ้วนะครับผม ตัวกล้องเนี่ยมีความละเอียดถึง สิบสอง ล้านพิกเซลนะครับ มาพร้อมกับเลนส์วายนะครับผมกว้างถึง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ องศา ตัวนี้เนี่ยรองรับ เอส ดี card อยู่ที่ หกสิบสี่ กิก มาพร้อมกับแบตเตอรี่ในตัว สองร้อย มิลลิแอมป์มาที่พี่ใหญ่ตัวสุดท้ายกันบ้างนะครับผม จี ซี ศูนย์ศูนย์เจ็ด ตัวนี้เนี่ยมาพร้อมขนาดหน้าจอการแสดงผลถึง สี่ นิ้วเลยนะครับ ตัวกล้องเนี่ยมีความละเอียดถึง สิบสอง ล้านพิกเซลนะครับ มาพร้อมกับเลนส์วายกว้าง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ องศาเช่นกัน Memory Card เนี่ยจะรองรับอยู่ที่ หกสิบสี่ กิกะไบต์นะครับผม มีแบตเตอรี่ในตัว สามร้อย มิลลิแอมป์เลยนะครับ แถมเจ้าตัวนี้เนี่ยในกล่องเขาจะให้กล้องหลังแถมมาด้วยนะครับผม สำหรับแบตเตอรี่ในตัวเนี่ยเดี๋ยวเราจะมาพูดกันอีกทีนะครับว่าทั้ง สาม ตัวเนี่ยมีแบตเตอรี่ไว้ในตัวไว้ทำไม โดยทั่วไปแล้วนะครับ กล้องติดรถยนต์เนี่ยจะมีระบบการบันทึกวิดีโอแบบวนทับอยู่แล้วนะครับ ซึ่งหมายความว่าพอ Memory Card ของคุณเต็มเนี่ย คลิปต่อไปเนี่ยก็จะไปเซฟทับคลิปแรกเรื่อยๆนะครับผม วนอยู่แบบนี้เรื่อยๆ แต่หากเราต้องการเก็บวิดีโอไว้นะครับ ก็สามารถทำได้เช่นกันเพียงแค่กดล็อกวิดีโอจากตัวกล้องได้เลย ฟังก์ชันในระบบของทั้ง สาม ตัวนะครับ ผมมาเริ่มกันที่อย่างแรกเลยนะครับหนึ่งก็คือการตรวจจับการเคลื่อนไหว นั่นก็คือเมื่อมีการเคลื่อนไหวที่หน้ารถเนี่ยกล้องจะบันทึกอัตโนมัติทันที หรืออีกอย่างหนึ่งก็คือถ้าสมมติคุณเริ่มที่จะสตาร์ทรถเนี่ยกล้องก็จะเริ่มจับภาพโดยอัตโนมัติครับ ส่วนฟังก์ชันที่สองเนี่ยจะเป็นระบบ Parking Monitor นะครับผม ซึ่งระบบนี้เนี่ยจะเป็นการบันทึกวิดีโอขณะจอดรถอยู่ แต่ว่าฟังก์ชันนี้เนี่ยจำเป็นจะต้องต่อสายตรงเข้ากับแบตเตอรี่นะครับ เพื่อที่จะได้ใช้งานได้ตลอดเวลา แล้วฟังก์ชันสุดท้ายของเจ้า สาม ตัวนี้นะครับ ผมจะเป็นระบบ G Sensor นะครับ เป็นระบบตรวจจับการสั่นสะเทือน ซึ่งหากมีการชนหรือว่าเกิดอุบัติเหตุขึ้นเนี่ย กล้องจะบันทึกโดยอัตโนมัตินะครับผม และล็อกไฟล์วิดีโอนั้นไว้ เพื่อป้องกันการเซฟทับ ระบบนี้เนี่ยไม่จำเป็นต้องต่อสายตรงนะครับ ใช้ได้ทั้งตอนขับขี่แล้วก็จอดรถอยู่ นั่นก็คือเหตุผลว่าทำไมกล้องของเราถึงจะต้องมีแบตเตอรี่ในตัวนะครับ เพิ่มเติมนะครับผมสำหรับ เอส ดี card ที่ใช้นะครับ ย้ำว่าจะต้องเป็นคลาสสิบเท่านั้นนะครับ เพราะว่าคลาสอื่นๆเนี่ยไม่สามารถที่จะบันทึกวิดีโอได้นะครับ เพราะว่าการบันทึกข้อมูลเนี่ยล่าช้ากว่ามากๆ ก็จบกันไปแล้วนะครับกับการรีวิวกล้องติดรถยนต์ทั้ง สาม รุ่น เป็นยังไงกันบ้างชอบตัวไหนเป็นพิเศษหรือเปล่า หากท่านใดสนใจนะครับก็สามารถสั่งซื้อได้ทางช่องทางออนไลน์ที่ขึ้นอยู่ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับ หรือใครที่อยากสัมผัสของจริงเนี่ยก็เชิญได้ที่ Gizmo Shop เซ็นทรัลปิ่นเกล้าชั้น สาม ได้เลยครับ ก่อนจากกันไปนะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด Subscribe เพื่อจะได้ไม่พลาด gadget ดีๆ ที่จะทำให้ชีวิตของคุณสะดวกสบายมากยิ่งขึ้นกับ Gizmo ตอบโจทย์ทุกไลฟ์สไตล์ราคาสบายกระเป๋าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย